ระรานไปทั่วแล้วครับพี่น้อง FC หมอลำเฒ่าครับพี่น้อง FC หมอลำเฒ่า บ่ฮู้ว่าหมอลำเฒ่าคนใดล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เกิดอาการระรานไปทั่วไปทีปครับ ไปด่าฮอด ไปว่าฮอด ไปเว้าฮอด ไปแซงฮอด แม่ของใหม่พัชรี ไปเว้าให้แม่ของใหม่พัชรี พี่น้อง ขนาดเพิ่นตุยไปแล้วนะ กับเมื่อวานก็ได้ส่งสการเพิ่นไปเมื่อวานนี่เนาะแม่ของใหม่พัชรี แต่ว่าปานนั้น ก็ยังพากันไประรานไปทั่วไปทีปอยู่ FC ของหมอลำเฒ่าครับพี่น้อง ไปเว้าไปทั่วไปทีปเว้าไปสารพัดสารเพเว้าว่าเขาเนรคุณจังสั่นจังซี่พี่น้อง กูละเงือดไหลาย อันใดที่ว่าเนรคุณน่ะหลักฐานมีบ่ไปเว้าให้เพิ่นทั่วทีปทั่วแดน อันนี้นี่ใหม่พัชรีน่าสิฟ้องร้องครับพี่น้อง นะมันว่าจังได มันว่าจังซี่ครับ แม่อีใหม่พัชรีขี้เหล้าตายไปก็ไม่แปลก เนรคุณน้องจุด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 คบไม่ได้ พี่น้อง การที่คนเฮาเนาะเคยเฮ็ดงานร่วมงานนำกันเคย อยู่กินนำกันนะ ก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่ของใหม่พัชรีนี่เพิ่นไปเฮ็ดงานกับไอ้หมอลำเฒ่าบ่ แต่ว่าบางเทื่อคนเฮ็ดเฮาเฮ็ดงานกินข้าวกินน้ำนำกัน เวลาเขาออกมา ก็สิเอิ้นว่าเขาเนรคุณก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ถึงเวลาหนึ่งที่เราต้องเดินก้าวออกมา เราเหนื่อยเราไม่อยากอยู่แล้วเราไม่สบายใจหรือว่าเราอิ่มตัวแล้วเราออกมาไปหาว่าเฮาเนรคุณมันบ่แม่นเด้พี่น้อง อันนี้ไปใส่ร้ายแม่ใหม่พัชรี แม่อีใหม่พัชรีบ่เนี่ยขี้เหล้าตายไปไม่แปลกเนรคุณ อีเฒ่า นะเนรคุณอีเฒ่า คบไม่ได้ เนี่ยเนรคุณอีหมอลำเฒ่าเห็นบ่ แล้วก็มาอีกมาพี่น้อง มาเว้าอีก หายไปจากโลก คนเนรคุณ จุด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 นะมันเอิ้นคนเนรคุณน้องจุดจุดจุดไม่เจริญสักตัว พี่น้องคนอายุหลายมันก็เป็นธรรมดาแหละพี่น้องมันก็ต้องมันคนเฮามันยืนอยู่ยงบ่คงกระพันหรอก อันที่ว่าเขาเนรคุณ หมอลำแม่มึงอะนะ หมอลำที่มึงนับถือนักถือหนาน่ะหมอลำเฒ่าน่ะเนรคุณบ่องใดกูถามแน่ เอ๊ะ มึงคือลาล้านไปทั่วแท้ สมองสูมีได้ซ้ำนี่บ่ เออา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 นี่ก็หาว่าเขาเนรคุณเออาเออาก็หาว่าเขาไอ้รังแก เออาเออาก็ว่าแต่สูเป็นผู้ถูกกระทำโคตรพ่อโคตรแม่สูสั่งสอนมันจังสี่ที่กูถามแน่ กูขอถามแน่ การทำงานร่วมกันเนี่ย ถึงวันหนึ่งก็ต้องแยกย้ายกัน มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไป แล้วมึงจะมาบอกว่าเขาเนรคุณเรื่องอะไร เวลาเขาถามไปทำไมมึงไม่ตอบ มึงปิดนะ มึงปิดเพจปิดโน่นปิดนี่หนีทำไม แล้วมึงบอกว่าเป็นเพจ เป็นเพจปลอม พ่อมึงเหรอ มึงสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงจะมาเป็นเพจปลอม กูถามหน่อย พอเขาค้นเข้าไปดูมันเป็นเพจของมึง เฮ้อ พ่อมึงติ ไปด่าเขาปะนั่นน่ะ เฮ้อ กูถามหน่อย เขาเฮ็ดหยังให้มึง อยากออกตัวว่าซั่นเถาะ อยากออกตัวว่าซั่นเถาะว่าอยากได้ไอ้อีหมอลำเฒ่าว่าซั่นเถาะ มึงก็ไปญาติกับพุ่นน่ะ เออ ไปญาติกับไอ้บักงั่งพุ่นน่ะ เออ มันก็อยู่นำกันล่ะ งั่งกับงางกันน่ะ กูละเงือดหลาย ไป นิสัยบ่ดี สันดานบ่ดี นี่ไง มันมองให้ถึงเลยว่า ศักยภาพของคนของไอ้หมอลำเฒ่าคนหนึ่งนี่ ศักยภาพมันเป็นยังไง ศักยภาพของ FC น่ะ เออ ไปยุ่งมั่วซั่วมั่วตัวไปหมด นี่ไง แล้วพอเขาแบบว่าเขาไม่คุยกัน มึงก็หาว่า เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะไอ้อดีต ไปพูดจาอย่างนั้นพูดจาอย่างนี้ ทำให้เขาไม่คุยกัน ก็เพราะเป็นเพราะ FC อย่างมึงนี่แหละ ปสด มึงน่ะ สแต็กย่ายมึงนี่แหละ แบบนี้ใหม่พัชรีต้องจัดมันงามๆเลยนะ นี่แม่มึงดับเพราะมึงนี่แหละ กูจะบอกให้ แม่มึงดับอีหมอลำเฒ่าที่มึงเชียร์นักเชียร์หนาน่ะ นะ จะดับเพราะมึงนี่แหละ กูจะบอกให้ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีงานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ แล้วอยู่ดีๆไปด่าใหม่พัชรี เรื่องอะไร กูไม่เข้าใจมึง ไปด่าแม่ของใหม่พัชรี ทำไม มึงคันนักเหรอ มึงมาเอายาดมไป ถ้ามึงคันขนาดนั้นน่ะ ฮะ อยากกาง กินส้นตีนกูไหม กูถามหน่อย เออ อยากเป็นผู้ชายว่าซั่นเถาะ ผู้ชายจริงๆ เขาไม่ได้ก่างนะมึง เขาไม่ได้ละลานไปทั่วนะมึง เออ ผู้ชายจริงๆอะน่ะ นิสัยมึงน่ะอยากเป็นผู้ชาย แต่สันดานมึงมันไม่ใช่ไง นิสัยก็ไม่ใช่ สันดานก็ไม่ใช่เลยแหละ ตัวมึงอยากเป็น แต่นิสัยแล้วก็สันดานมึงไม่ใช่ ผู้ชายเขาไม่ไปละลานหรอกจ้า เขาก็ปล่อยตามเวรตามกรรม ใครไม่ถูกใจใครเขาก็ปล่อยไป เออ กูสิบอกให้ ขนาดคนตายมึงยังบ่เว้นน่ะ มึงยังไปละลานเขาอะน่ะ สมองหมาปัญญาบัฟฟาโลอีหลีสูนี่ เออ กูเห็นแต่น้องมึงอ่ะน้องมึงที่บอกว่าไอ้มึงไปว่าไอ้คนทรยศน้องมึงบ่เจริญกูเห็นแต่น้องมึงล่ะบ่เจริญอยู่ตอนนี้ คนอื่นเขาไปฮอดดาวอังคารแล้วโดยเฉพาะใหม่พัชรีนี่นะค่าจ้างวงแต่ละเทียแต่ละเทีย 300,000 กว่า 300,000 กว่าและงานเต็มทุกมื้อแน่นทุกมื้อ มีงานทุกมื้อ ปิดวงปิดวงก็บ่ได้ปิดนำเขาก็ต้องไปเฮ็ดงานงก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 อยู่ รวยคัก ผู้ใดเจริญบ่บัดนี้ ฮะ เอ้ยกูละเงือดหลายอีติงแตรดสูนี่ ฮะ น้องมึงอ่ะน่ะ อีหมอลำเฒ่าอ่ะน่ะ หัวจุ่มกำลังสิลงอเวจีแล้วน่ะมึงบ่ฮู้ติ กูละเงือดหลาย เอ้ยปวดโพแม่พี่น้อง นะ สมองไอ้หัวเสียบลงเสียบลงดิ่งลงดิ่งลงบ่มีได้ผุดได้เกิดแล้วนะสูก็โอ้ยนะบัวใต้คอนกรีตอีหลีเนาะสูนี่เนาะ เนี่ย สมองหมาปัญญาบัฟฟาโลนี่เขาเอิ้นน่ะ เบิ่งสภาพผู้สนับสนุนคือจังมึงนี่นะเศร้า บ่มีปัญญาบ่มีสมอง อ่อนดอย แม่นบ่บ่มีคุณภาพคัก โอ้ยคือกล้าเว้าว่าให้เขาจังสั่นจังซี่ผิดชอบชั่วดียังบ่ฮู้จัก กูละเงือดกัก บอกแม่มึงพุ่นน่ะบอกน้องมึงพุ่นน่ะ บ่มีวันเจริญนั่นน่ะทรยศไผแน่น่ะกูอยากฮู้กูอยากสิบอก ปากแซบเนี่ยมาใกล้ๆกูได้บอกฟ้ากูสิใส่ให้ บาดท่าได้เงากูสิหยุมเอาให้กูสิตบบ่องฟังลำมึงเด้มึงสิบ่ได้ไปฟังน้องมึงร้องเพลงเด้ อีสอดอหมา ไปด่าใหม่พัชรีแหมพี่น้องด่าแม่ใหม่พัชรีแหม ข่อยบ่ได้ฮู้จักเพิ่นดอกใหม่พัชรีแต่ว่าข่อยบ่มักไปละลานเขาไปทั่วไปทีบอบรมนิสัย FC สูเด้อสูเด้อ